เด็กให้แกไม่กลัวของตัว
ไม่รู้
แต่จะดีเล่นดี นี่นี่ ไม้
กัดเอาไปกัดเอาไป เข้าไปข้างหลังแล้ว ถ้าเธอรักฉันจริง
แกนพรุ่งนี้ถ้า
ถ้าเธอรักฉัน
ไปใจ เฮ้ยกับสองศูนย์ เฮ้ยเดี๋ยวเกี่ยวยากเกี่ยว
เออยิงเดียวก็ชมเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ยิงเดียวก็ต้องชม ให้ยิงทุเรศอะไรไม่ได้เลย
ดูป๊าป๊า
สิบเอ็ดนาที สิบเอ็ด สิบสามนี่เขาเล่นเขาเล่นเตะกี่
สี่แปดก็ต้องศูนย์สาม หกสาม
สิบแปดเหรอสี่แปด ห้าแปด ศูนย์สาม
นี่ ให้โอเล่นตัวสุดท้ายเลยให้อาจารย์เล่นขวา มึงเล่นซ้ายเลย ฮะ เออ ให้โอเล่นตัวท้ายเลยไหมมีแรง โอ้ยมึงห้อยหน้าไปก่อนตอนนี้มึงห้อยหน้าก่อนเดี๋ยวค่อยสลับกัน ห้อยไปก่อนเลย
เอามือซ้ายขวา
เออ คู่หมอน เออเปลี่ยนกันก่อน
มาไหนวะ ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวสิบห้า
ต้องบนสาม ถ้าเขานับอย่างนี้เขาแพ้
โว้ย
ไม่ไม่ ถ้าเราเล่นเราเราเล่นกับคู่ตรงๆนะเข้าเขาใส่เลยถ้าไปปล่อยชอบปล่อยที่ทันทีปล่อย นี่ถ้าถ้านี่เล่นนะนี่ไม่ปล่อย เราก็เล่นแข็งแข็งใส่ไปเลยมันถึงจะสนุกอะไรอย่างงี้ไม่มันหรอก เอาจริง เอาจริงเราสังเกตถ้าผมเข้าเขารีบออก เพราะว่าชนเลยละ เราเล่นที่บอกมันยากมันเบียดขึ้นธรรมดาแต่ที่มันเตะ มายิงเข้าตัวเลยเออ เล่นไปแล้ว
นี่อย่านะ ไปจี้ไปจี้ไป
อยากกินส้มตำอ่ะกัดอยากกินส้มตำอ่ะ
ให้ก่อน
ส้มตำกุ้งสด โอ้โห ไม่ไม่เห็นปลาเลย นี่ ยุงกัดนิ้ว
เล่นเตะว่าว
เออ
เฮ้ย เอาเร็วแล้วเตะเลย
นี่ก็ไปน่ะ
เออ
ใจเย็นใจเย็นไหมใจเย็นอย่าไปเร่ง บอลให้ให้ไปกลางเอามากลางมาเอาบอลแล้วให้
บอลน้ำปอเซอร์ปอเซอร์ เสิร์ฟลง
นี่กลายเป็นพี่พันธุ์เล่นได้ ทีเล่นก็ต้องไปได้คนนี้พี่พันธุ์เล่นได้
เบียดเลยนั่นแหละ
ให้พี่พัน
พัดยิงเลย เออได้
เฮ้ย
เออจิ้มมาแล้ว
นี่หว่า
ถ้าเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไป
ขึ้นหลังคาไปดูคือกุ๊กกักกุ๊กกักนึกว่าหนูขึ้นไปดู ไม่ใช่ เขานั้นยิงเลยปุ๊บตอนเย็นนกกระจอกมาหาทางเข้าไม่เจอแล้วอุดแล้วตั้งแต่ตรงนั้นแล้วตอนแรกนึกว่าหนู
ก็ไปยังยืนอยู่ตุ้มปุ๊กอยู่นั่นน่ะ
ปีนไปไง นก
นกกิน
กระจอก อุดโฟมหมดเลย
ไม่หรอกเกมเกมแรกเราเล่นเรื่องอะไรเราเล่น ไม่ได้บอลน้ำบอลน้
การลบอันนี้
มีกี่ทีมวะตรงเนี้ยสี่เหรอสาม
ำมีเขาไม่ถือว่า รุ่นเดียวกับทีมไหมเหรอ ไปเลย ก็ตอนนั้นเขาบอกเขาไม่ถึง ถ้าปีที่แล้วยังไม่ถึง ถ้าปีนี้น่าจะได้แล้ว ลงพอสอเลย ออก นี่ต้องอย่างนั้นสิวะ เออนั่นแหละ ปั๊บปั๊บนั่นแหละ
ปามาแล้วปามาแล้ว
ยิง โอกาสนี้ต้องยิงแล้วครับ
ดุมาก น่ากลัว
มีแล้วบ่
นกแข็งเก่งเลย
อุ้ยสี่พัน โป้ง
เออตั้งแต่ที่คุณพัน
คุณพันคุณพันเฮ้ย
ไม่จริงเหรอ
ซัดได้ซัด
นี่ไงป้าป้า
ไปธรรมชาติเลยนะครับ พยายามถ่ายบอลฝากบอล
ลูกนอนน้อย
เสียวหัวโขกมันที่หาย
นี่ต้องเข้าอย่างนี้ดิ
ถ้าเราเร่ง
ไม่ไปการรถลาเขาเขาหยัดตลอด มึงต้องมึงต้องมึงต้องทนไปก่อนเลยตัวใหญ่
น่ารักมาก
ได้ได้อยู่ได้อยู่
อย่าข
คุณพันแล้วกันไว้
โอ้ยสวยเว้ย
ำโอ้ตีลังกาเลยเมื่อกี้
ได้เราพูดความจริง
แทมแทม แทมแทม ตอนนี้นะคะกำลังดูในกล้องดิป๊าป๊าตัวเท่านี้
โอเค
ในกล้องในกล้องตัวเท่านี้ เอ็นดูนี่
นี่ชนะใช่ไหมฮะลงต่อ
กำลังมาแล้วนะคะเสด็จพ่อ
ตอนแรกอะแค่แค่คู่แรกเฉยๆ
ติดติด
ต่อไป
ติดติดติด ติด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 โอ้โห
หมดยัง หมดยัง หมดแล้วมั้งหมดยัง
อีกนิด
พี่พี่เหลือเหลือพี่พี่ต่อเลย
ฮะ
ต่อแล้ว ต่อพี่ ผมนี่ไง
จะเล่นวนไปอ่ะสิบห้านาทีสิบห้านาทีวนไปเลย
เอาเลยกำลังเหนื่อยๆนี่
กว่าจะร้องขอชีวิต
มาเลยกำลังเหนื่อยๆ เอาพี่กำลังเหนื่อยๆนะชอบ
ป๊าป๊า ป๊า
ไม่พักเนี่ย
ให้อาจารย์เปลี่ยนเปลี่ยน